โอ้ยเออเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยสายแล้วสายแล้วโอ้ยเออโอ้ยอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยชนโอ้ยใคร ประตูเลยเปิดไม่ชนประตูอีกโอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเอออ่ะอู้อ่ะโอ้ยสายแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ยตื่นมาวันแรกก็สายเลยโถ เอาฝนตกพอก็ฝนตกดวงซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้พระเจ้า โอ้ย ทำงานวันฝนตก อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยฝนตกเฉยเลยโอ้โหย ไปเลยแม่ โดนไล่ออกแน่เลยโอ้ยขับตามผมมาเลยแล้วกันหัวหน้าอาจจะใจดี เฮ้ยหัวหน้าครับผมโอ้รถรถรถหัวหน้าครับขอโทษที่มาสายครับผม เฮ้ยแกมาสายอีกแล้วนะเออมาสายทุกวันเลย ทุกวันเลยหัวหน้าผมเพิ่งมาทำวันแรกเอง เออเออฉันขอโทษละกันเออแต่ว่าเองมาวันแรกเองก็สายแล้วแปลว่าวันอื่นเองก็ต้องสายเหมือนกัน เออผมขอโทษครับหัวหน้าผมขอโอกาสได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้ออกไปเลย โอ้ยขอโทษขอโทษจริงๆครับหัวหน้า เฮ้ยไม่ให้โอกาสหลอกไปเลย อีเออผมไปก็ได้วะไอ้แก่เอ้ย เฮ้ยว่าไอ้แกนะ ผมไม่ได้พูดอะไรเฮ้ยแม่งอะไรกินดีกว่า อืมดูเป๋าตังค์มีกี่บาทนะ โอ้ยซอฟ้าร้องดังจังเลย เฮ้ยแม่งวันแรกก็โดนไล่ออกข้าวก็ไม่ได้กินเลยเฮ้ย ดูกระเป๋าตังค์สิเออเออจะเออ เออ เออกระเป๋าตังค์หายเออ no ทำไงดีวะเนี่ยเป๋าตังค์หาย เออ ร้านนี้มีอะไรให้โมยวะเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไร เฮ้ยนี่มันเนื้อ เนื้อดิบ เออขโมยแล้วกัน หิวแล้วไม่ไหวแล้วอืมขโมยอืม ขอสักนิดหน่อย เฮ้ยมีใครเห็นหรอกมั้งไม่มีใครเห็นหรอก อืม มีใครเห็นไหมนะเฮ้ยจะใครวะ เฮ้ยใครวะ เออ ทำไมมันยืนนิ่งอย่างกับหุ่น อืมเดี๋ยวนะ คุณคุณใช่คนหรือเปล่าครับ
โอ้เปล่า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 เนาะ
เออ ฮะไม่ไม่ผมถามคุณคุณทำอะไรครับ ผมถามไม่เฉยคุณทำอะไร
เออพอดีมีแมลงเข้าเสื้อผมนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ เลยตรวจดูนิดหน่อยอย่างนั้นอืม โอ้ว่าแต่คุณ เออคุณครับผม อยากจะถามว่า มีอะไรผมกินไหมครับ เป๋าตังค์ผมหายก็โดนผมตกงานครับเป๋าตังค์ก็หาย มีมีอะไรให้ผมกินไหม
อืมอย่างนี้นี่เอง อืมมีสิฉันมาที่บ้านของผมก่อนก็ได้นะ
โอ้ โอเคครับ โอ้ ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยเข้าร้านกูมาแล้วมันก็ออกไปมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ย เออผมก็เข้ามาดูไม่ได้เหรอครับไม่ได้ไม่ได้ต้องหาเงินซื้อนะเว้ยเฮ้ยเออก็เที่ยวไปก็ได้ นี่เจ้าของร้านมันโหดจังวะ แม่ง เฮ้ยไปได้แก เอ้ยว่าไงแกนะ เฮ้ยไปแล้ว นำทางเลยครับ
ตามเริ่ม
โอ้ยฝนก็ตกอีกโถ่เอ้ย โอ้ นี่คือบ้านคุณใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงจอดรถแบบทิ้งไว้ในนั้นล่ะครับโอ้ยฝนตกแรงมากเลยผมขอเข้าบ้านก่อน
ใช่ อืม
เราเข้าบ้านกันดีกว่า โอ้ย โอ้ย เอาเอาขอบคุณครับผม อาจจะ เออ ผม บ้านคุณก็ดูรวยดีนะ ใช่ใช่
อืม
อืมรวยมากนี่เป็นหนังแท้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ของแท้เลย
โอ้ วันนั้นไก่แท้หรือเปล่าครับที่มันเดินอยู่เนี่ย
อืมอันนี้ไก่แท้เลยตัวเป็น
อืมผมตาฝาดไปหรือเปล่าครับ อืม ช่วยเออผมคิดว่าใช่มันเถอะอืมเออ อันนี้ห้องอะไรเหรอครับ
ๆอืม อ๋อ มันก็เป็นแค่ห้องเปล่าๆนะ มีไข่ไก่อยู่ฟ้องหนึ่ง
โอ โอ้โห โอ้บ้านคุณมีไก่เยอะแยะเลยคุณเอาไก่ไปเลี้ยงในบ้านเนี่ยนะ
อืมมันเป็นแบบจะพูดยังไงเดียมันคือรสนิยมน่ะผมเอาตรงๆผมก็ไม่ได้รวยมาก่อนอ่ะเป็นแค่คนบ้านนอกคนหนึ่งอ่ะที่ชอบเลี้ยงไก่
อ๋อเลี้ยงไก่เออผมเข้าใจเข้าใจแต่แต่แต่บ้านคุณมันรวยมากเลยอะแต่แต่ทำไมถึงเลี้ยงไก่ในบ้านที่แบบโคตรรวยขนาดนี้ครับ
อืม ต่อให้ถ้าเรามองมันเป็นสัตว์เลี้ยงถึงไงมันก็เป็นแค่สัตว์เลี้ยงอ่ะถึงมันจะเป็นแค่ไก่
โอ้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผม <laughs> มีอาหารอะไรผมกินไหมครับหิวมากเลย
อืมเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน
เอาข้างบนขึ้นได้ได้ไหมครับ
ขึ้นได้
โอ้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 ไก่ไก่โอ้สวัสดีจ้าไก่น้อยขอเดินหน่อยนะ โอ้โหไก่โอ้ โอ้ผมคิดว่าคุณเลี้ยงไก่แบบปล่อยไปทั่วบ้านเลยเหรอ
ใช่มันมีทั่วไปหมดเลย
โอ้สวัสดีครับ อืม โอ้อันนี้โอ้ อู้คุณวางอาหารไว้งี้เลยเหรอครับอุ้ย
อืม
นั่นอะไรอะครับบนนั่นน่ะ นั่นคือ
อันนั้นเหรอมันมันคือกระต่ายอ่ะพวกกระต่ายอะพวกเนี้ย
ของจริงเหรอครับ
ใช่ของจริง
อืมมันมันสวยมากเลยนะครับผมว่าแต่มันก็ดูน่ากลัวครับ อุ้ย
อืม
ท้องฟ้าพอดีผ่าพอดีเลยอะ เออคุณนี่มันแฮมเบอร์เกอร์โอ้ ทำไมบ้านคุณรวยจังเลยข้างบนได้เหมือนร้านอาหารเลยครับ
อืมอันนี้ก็ไม่เชิงร้านอาหารเนี่ยมันก็แค่ห้องครัวเล็กๆเอง
โอ้ อืม อาจารย์ โอ้ย โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับผมแค่หิวเฉยครับขอโทษครับ
อืม
ผมแค่หิวเฉยคุณคุณไม่ว่าอะไรผมใช่ไหมครับผมโอ้แต่คุณชื่ออะไรครับคุณ
ไม่ได้ว่าอะไร
คุณชื่ออะไรครับ
อ๋อ ผมมีชื่อว่านนท์น่ะ
โอ้ต้นเหรอครับ เออติดคอผมครับคุณครับ มีน้ำไหม
เนี่ยอันนี้น้ำน้ำน้ำน้
โอ้ยอืม อืม โอ้ยโอ้ยอืมนี่อะไรวะเนี่ยอืม โอ้อันนี้โล่งโจ้งเลย อืม อืม อืมอืมมันดมดีกว่าอืม โอ้ เอ่อคุณอยู่คนเดียวเหรอครับ
ำใช่ไม่มีใครอยู่ก็อยู่แบบคนเดียวเนี่ยอยู่กับไก่พวกเนี้ย
นั่นเหรอ ผมอยู่กับไก่ แต่ว่าไก่พวกนี้น่าจะดีกว่าพวกดีกว่าคุณมากเลยสินะ เออมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นสินะ
ก็คงงั้นเนี่ย
แต่ว่าไปมีคน
แต่ จะว่าไปแล้ว
ฮะ ว่าไงนะ
เราคุยกันเพลินจนมืดไปซะแล้วนะ
ใช่มัน มันมืดเลยแต่ว่า เรา ไหนๆแล้วก็มาแล้วเรามานั่งคุยกันดีกว่า ผมอยากรู้ว่า ผมได้ข่าวว่าเขาบอกว่าแถวหมู่บ้านเนี้ยมีคนตายเยอะมาก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ
อืม
อยู่บ้านนี้คนหายไปหมดเลยอ่ะ มีคนน้อยมากเลย
มันก็คงจะเป็นเรื่องปกติแหละมั้ง
อืมตึบตึบ ผมคิดไปเองหรือเปล่าครับทำไมคุณรู้สึกน่ากลัวมาก คุณคุณดูน่ากลัวจังเลยครับ คุณเป็นคุณใช่คนหรือเปล่าเนี่ย
อืมก็
หรือ
ใช่ดิ
หรือว่าคุณเป็น แวมไพร์ ที่ที่ที่หลอกคนมากินอาหารเลี้ยงแล้วคุณก็ดูดเลือดฉันใช่ไหม
ไม่ใช่นะคุณดูหนังมากไปหรือเปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวผมขอโทษ หรือว่าคุณเป็นจอมมาร ที่คุณเกิดใหม่ในชาตินี้ แล้วคุณจะหลอกผม เออเออ
อืม
เออผมขอโทษแล้วกันครับพอดีผมติดเบคมักติดเบคมากเกินไป
อะไร
ผมได้ไปร้านนั้นผมก็ยอมรับอย่างหนึ่งผมไปขโมยเนื้อเข้ามาน่ะ
อ่ะฮะ
นี่ครับ เผื่อคุณชอบกินเนื้อดิบ
อืม
ๆทำไมคุณต้อง
เนื้อดิบ
อะไรวะเนี่ยทำไมเสียงเขาดูเข้มๆจังว่าแบบเฮ้ยน่ากลัวจังเลย เขาหายไปแล้วเขาหายตัวได้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เขาหายอยู่ไหน อาจารย์เฮ้ย เอ้าคุณอยู่นี่แต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ้ย ก็เดินเข้ามาเมื่อกี้อ่ะ
จะว่าไปคนไม่มีไฟเหรอครับ
นี่ก็ เออพอดีตรงนี้ลืมบอกช่างให้ติดแต่พอดีเพิ่ง renovate ใหม่
โอ้ โอ้ยผมคิดว่าเรา โอ้เกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ เสียงนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกัน
เกิดอะไรขึ้นนะครับอยู่ๆผมรู้สึกเหมือน
เอิ่ม
ไม่นะทำไมไก่คุณตายอ่ะ
นั่นสิ มันเกิดอะไรขึ้นกัน
มันมันผมคิดว่าในเบอร์นี้มันดูแปลกๆนะ
อืม
แต่ว่าช่างมันเถอะ
นั่นสิ
เก็บเนื้อไว้ทำไก่ย่าง โอ้งั้นผมขอกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
ได้เลยพ่อหนุ่ม
เออ แต่คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อนนท์
อ๋อโอเค อะไรนะชื่ออะไรนะ
อืม ผมมีชื่อว่านนท์น่ะ
โอเค อืม เสียวหลังจังเลยเขาเป็นเกย์ปะเนี่ยโอ้ทำไมเขามองเราไม่หยุดเลยเขาเป็นเกย์แน่เลยทุกคน นนท์คนนี้เป็นเกย์แน่เลย มองผมไม่หยุดเลยทุกคนดูดิแล้วเนี่ยโอ้ เอาเปิดประตูไม่ได้เอาออกไม่ได้ เขายังมองอยู่เลย เฮ้ยเขามองผมตลอดเวลาเลยอะ ไปดีกว่า มันจะมองผมด้วยอะผมมันหล่ออยู่แล้วทุกคนผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเกย์แหละหล่อมากเลยเขาหล่อเลย ผมหน้าตาดีอยู่แล้วแบบ เขาเห็นผมเขาก็แบบ ชอบผมหรือเปล่าไม่รู้อะผมเป็นเกย์หรือเปล่าไม่รู้อะถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเขาไม่น่าใจดีผมขนาดนี้โอ้ยแต่ว่าเสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว เราควรที่จะกลับบ้านให้เร็วที่สุด เฮ้ย ตอนนี้บ้านเราถึงแล้วเอ้ย เอ้ย อึสอ้อ